อัวชอบรื้อวันนี้แหมลืมใส่หมวกใส่ซะหน่อยอ่ะมันจะได้เข้าแก๊ปนี่นะครับ ผมอยู่กับการ์ดจอที่ ไม่ใช่ตัวแรงไม่ใช่ตัวเล็กมันคือ 5070 Ti แต่มันคือตัว Aero OC การ์ดตัวเนี้ย Gigabyte ทำมาเพื่อให้เห็นเลยว่า กูเย็นได้นะกูมีวิธีใหม่ในการทา Thermal Paste มันไม่ใช่เรียกว่าทาครับมันเรียกว่าการฉีด ฉีดเยอะมากเยอะแค่ไหนเดี๋ยวผมรื้อให้ดูแต่ก่อนที่จะไปรื้อเนี่ยก็ทำให้เห็นนิดนึง ว่าการ์ดเขาเล่นแล้วเย็นขนาดไหนกับพัดลม auto ซึ่งผมลองกับ PUBG 4K นะครับแล้วก็ set low บ้าง very low บ้าง นะครับอ่ะให้ดูนิดนึงเดี๋ยวจะหาว่าไม่จริง เป็น 4K 3840 2160 นะครับแล้วก็ low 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 very low บ้าง เพื่อให้ดู temp ที่พัดลม auto พัดลม auto จะวิ่งอยู่ประมาณ 1,500 1,600 รอบทั้ง 3 ตัวนะครับ กินไฟอยู่ประมาณ300 วัตต์อันนี้ไม่ได้น่าตกใจอะไรปกติพื้นฐาน แต่ temp ที่พัดลม auto อยู่ประมาณ 60 ต้นๆกับการ run 99% อันนี้ต้องบอกก่อนว่า PUBG เนี่ยมันกินแรมการ์ดน้อย 5.6 กิก แต่ทำให้เห็นก่อนว่ามันเย็นจริง อันเนี้ยพัดลม auto นะผมเล่นมาระยะหนึ่งแล้วมันเป็นแบบนี้ซึ่งผมลากพัดลมให้ 100% เลย เสียงพัดลมมาแน่นอนไม่ต้องสืบนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่า temp ที่พัดลม 100% เสียงลั่นมาแล้ว ลมตึงขึ้นมาเลย โดยเฉพาะช่วงประมาณ heatsink ก้อนแรก เดี๋ยวผมเข้าวงก่อนนิดนึงนะครับ จะได้เล่นนานๆอุ้ยโอ้ย ลองให้ดูใหม่ โดดกลับมาใหม่แล้วโอ้เมื่อกี้เขินชิบหายเลยที่ตายเพราะอะไรไม่ตาย แล้วผมเป็นแบบนี้ประจำเล่นกับเพื่อนอะ ตายเพราะโซนแดงระเบิดหลับ มาเล่นให้ดูสำหรับเกมนี้ที่ไม่ได้ตั้งใจจะให้ดูตัวเลขของ frame rate นะครับ แต่ดูเติมๆไปด้วยกันได้แต่สิ่งที่อยากจะให้ดูคือ เมื่อกี้ก่อนที่จะตายหาไปเนี่ย พัดลมการ์ด auto ที่ประมาณ 1,500 1,600 รอบนะฮะ temp มันอยู่ประมาณ 61 62 63 นะกับการเล่นแบบนี้ ของผมก็คือเปิด เป็น Open เป็น Test Bed Open แต่ตอนนี้ผมปรับรอบพัดลมให้เป็น 100% เฉพาะตัวการ์ดนะครับ พัดลมวิ่งขึ้นมาเป็นประมาณ 3,000 รอบ temp ตอนนี้ขณะที่เล่นอยู่ตอนนี้เลยเนี่ย เหลือประมาณ 56 57 หายไปเยอะนะครับ แล้วทำให้รู้เลยว่าโอ้พัดลม 100% แม่งเย็นว่ะ เย็นขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากๆเย็นจริงๆไม่แปลกใจเลยว่าทำไม Gigabyte กล้าเคลมว่าเอ้ยของผมเย็นนะ เย็นนะเขาไม่ได้บอกว่าเขาเย็นที่สุดนะครับแต่เขาบอกว่าเอ้ยเขาเย็นนะ ก็เชื่อได้ในระดับหนึ่งครับเพราะที่ผมลองนี่คือแม่งเย็นจริง นะครับทีนี้เดี๋ยวไปแกะดูว่า เทคโนโลยีที่ว่าเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงแล้วมันทำให้ภายในตัวการ์ด มันเป็นแบบไหน นะครับทำไมมันถึงได้เย็นทำไมมันถึงได้มั่นใจในการทำของตัวเองขนาดนี้สำหรับ Gigabyte ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะไปช่วยเสริมไปช่วยเติมอะไรให้มันเย็นได้ขนาดนั้นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาแกะดูพร้อมๆกันนะครับผมดูหน้าเว็บมาแล้วหน้าเว็บเนี่ยมันเห็นเป็นรูป 3D เป็นรูปกราฟิกเป็นงาน artwork ซึ่งเราไม่สามารถที่จะ เห็นเนื้อของ Thermal Paste หรือว่าผมเรียกง่ายๆว่าซิลิโคนก็แล้วกัน เราไม่สามารถเห็นได้ถึงความละเอียดของตัวเนื้อมันหรือไม่สามารถมองแล้วรู้สึกได้แบบชัดเจนว่าเฮ้ย หน้างานมันเป็นแบบนี้นะแกะออกมาแล้วอ๋อเป็นแบบนั้นนะมันไม่ได้มันต้องมารื้อให้เห็นจริงๆนะครับซึ่งมันก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ อัวชอบรื้ออยู่แล้วไปครับสรุปก่อนที่จะปิดตรงนี้นะครับเพื่อไปแกะการ์ดคือ พัดลม 100% พัดลม 3,000 รอบ temp อยู่ประมาณ 56 57 กับ PUBG 4K นะครับและเมื่อกี้ พัดลม auto ประมาณ 1,500 1,600 รอบ temp ประมาณ 62 63 หายไปประมาณเฉลี่ย 6% ไม่ใช่ 6% 6 องศา 7 องศา โดยประมาณก็ถือว่า ไม่น้อยนะครับไม่น้อยจริงๆพัดลม auto แม่งก็เย็นอยู่แล้วปะเดี๋ยวไปรื้อดูกันว่า มันจะแน่นมันจะเต็มข้อขนาดไหนถึงขั้นที่ว่า Gigabyte บอกผมว่าพี่ไอซ์ไม่รื้อได้ไหมผมบอกเฮ้ยไม่ได้ในเมื่อมันพิเศษกว่าชาวบ้านอ่ะก็ต้องรื้อ ให้ชาวบ้านเขาดู ว่าหน้าตามเป็นยังไงข้างในมันเป็นยังไงทำไมถึงไม่อยากให้รื้อ ถ้าเกิดพังทำยังไงผมก็เลยบอกว่าพังก็ส่งกลับไปเคลมไปซ่อมที่ไต้หวันแค่นั้นมันไม่พังหรอก น็อตไม่กี่ตัวยกขึ้นมามันก็จบแล้วกลับไปที่เดิมก็ประกอบใหม่เอ้าไปรื้อกันครับ ก่อนจะไปแกะเนี่ยพูดถึงการ์ดสักนิดนึงนะครับเพราะว่าผมก็เคยได้จับ แบบให้รีวิวรีวิวให้ทุกคนได้ดูเนี่ยครั้งแรกเหมือนกัน เทคโนโลยีของการ์ดตัวนี้ในเรื่องของ cooling system หรือว่าชุดระบายความร้อนเนี่ยเขาเรียกว่า WindForce Cooling System ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นชุดระบายความร้อนเรียกว่า WindForce Cooling System เป็น เทคโนโลยีหรือว่าระบบที่ Gigabyte คิดค้นมาเขาใช้คำว่า WindForce มาหลายปีมากแล้วถ้าผมจำไม่ผิดแม่งเกิน10 ปีแล้วนะครับตัวนี้พัดลมเรียกว่า Hawk Fan พัดลมทั้ง3ตัวหมุนทางนี้นะครับซ้ายสุดนะหมุนซ้ายนะครับตัวกลางหมุนขวาตัวขวาสุดหมุนซ้ายวัดไซส์พัดลมนิดนึงปกติจะเป็น9เซน10เซนถูกไหมครับตัวนี้ เป็น10เซนครึ่งครับ 10.5 เซนครับ105 มิล ทั้ง3ตัวเท่ากันทั้งหมด นะครับทีนี้ ความยาวของตัวการ์ดความยาวของตัวการ์ดอยู่ที่341อาจจะเป็น340ตามสเปคเพราะว่าผมลากที่ backplate ด้วย back IO ด้านหลัง นะครับทีนี้ต่อมาอีกหนึ่งอย่างที่ผมพูดไปในเรื่องของเนื้อ thermal paste หรือเนื้อซิลิโคนที่เราเรียกกันง่ายๆจริงๆมันมีชื่อเรียกครับเขาบอกว่ามันเป็น server grade thermal conductive gel แม่งไม่ใช่เนื้อซิลิโคนและแม่งเรียกว่าเจลแล้ว เจลยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันจะลองเอาไขควงป้ายออกมาให้ดูแล้วบี้ให้ดูสักหน่อยนึงว่ามันเจลจริงไหมมันนิ่มมันหนึบมันหนืดขนาดไหนนะครับเริ่มแกะการ์ดนะครับผมก็จะดูก่อนว่ามีน็อตมีสกรูอะไรตรงไหนบ้างที่จะต้องยกออกหรือออกนะครับข้างหลังมีไหมที่มันยึดอยู่กับตัวการ์ดหรือไม่มีถ้าไม่มีก็ยกได้เลยแต่ที่แน่ๆข้างหลังเนี่ยเพียบทีนี้ ผมขันเลยครับ เอ๊ะ ไหนก็มา ผมเริ่มเบื่อหมวก ใบนี้แล้วครับทุกคน ใครก็ได้นะครับ ช่วยส่งลิงก์ ในการกดซื้อหมวก ที่เป็นทรงแบบให้มันเข้ากับชื่อรายการอัวชอบรื้อ ส่งลิงก์มาให้ที ช่วยหาใหม่ให้หน่อย อันนี้มันดูแบบ มันดูเป็น อยู่ในวังมากเกินไปอ่ะ นึกออกป่ะมันอยู่ในราชวังมันดูเป็นห้องเต้มันดูเป็นอะไรมากเกินไป ผมอยากได้ feel แบบ อยู่ในร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในร้านขายบะหมี่อะไรอย่างนั้นนะ ซึ่งใบนี้แม่ง มันไม่ใช่ อันนี้จามันหามาให้แบบงานเร่งด่วน เสื้อกล้ามที่มันหาให้ผมใส่แม่งก็ตัวกระปิดนึง อยากได้เสื้อกล้ามแบบพองๆเป็นเสื้อกล้ามแนว oversize <laughs> อยากได้แบบนั้นช่วยส่งลิงก์มาให้หน่อย เอาคลายสกรูถอดสกรูยกขึ้นมาแล้วในส่วนที่คิดว่า น่าจะต้องยกและเป็นจุดสำคัญนะครับโดยผมจะวางแยกน็อตแยกสกรูเอาไว้ แบบชัดเจนอยู่แล้ว การ์ดจอยุคนี้ดี ดีตรงไหนรู้ไหมครับเขาจะแบ่งเป็นโซนเลยว่าโซนนี้ชุดนี้เป็นสกรูเบอร์เดียวกัน หัวเดียวกันเกลียวเดียวกันความยาวเท่ากัน นะครับ <coughs> มันจะทำให้เราไม่ต้องจำเยอะเหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันจะมี หัวใหญ่หัวเล็กหัว taper นะครับหัวฝังแล้วก็จะมีความยาวของเกลียวที่สั้นยาวไม่เท่ากันบางทีการ์ดหนึ่งเนี่ยมี 5-6 แบบสำหรับสกรูแต่เดี๋ยวนี้ 2-3 แบบเต็มที่เดี๋ยวผมจะลองยกก่อน step แรกโดยที่ยังไม่ได้คลายสกรู4ตัวที่เป็นหลัง GPU ดูก่อนซิว่า มันได้ไหมวะจะลองโยกเบาๆถ้าไม่ได้ก็คือ ต้องยกเพิ่ม ลองดูซิโยก อ๋อนี่ส่วน backplate ไม่ได้ครับ อันนี้ยึด backplate กับ PCB จากด้านใน backplate PCB จากทางด้านใน backplate PCB จากทางด้านในนั่นเท่ากับว่าต้องคลาย 1 2 3 จากทางด้านใน ผมก็ต้องยก backplate พร้อม PCB ขึ้นมาเลย เพื่อให้ heatsink มันหลุดออกจากกัน นั่นก็หมายความว่าต้องคลายสกรู4ตัวตรงนี้ที่เป็นเหล็กสปริง หลัง GPU ออกเลย เพื่อที่จะยก PCB ให้หลุดออกจากชุด heatsink Windforce Cooling System ออกมาได้กูเรียกเต็มยศแม่งไปเลยจบๆยกหลบเอาไว้ ทีนี้น่าจะง่ายขึ้น ยกโยกเบาๆสิ สกรูคลายหมดแล้วนะ โอเค PCB เริ่มขยับครับ ติดอะไรอีกเปล่า PCB เริ่มขยับ อันนี้มีผลมาจากแรงดึงความหนืดของตัวเจลมันด้วยนะยกขึ้นมาแล้ว สายปลั๊กพัดลมยังไม่ได้ถอด ซึ่งขอดึงก่อน มันน่าจะมี2ชุดครับ ชุดหนึ่งเป็น ARGB ชุดหนึ่งเป็นพัดลม ยังไม่ให้เห็นนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้ต้องใช้ความระวังเพราะว่า เดี๋ยวนิ้วผมอะมันจะไปโดนในพวกเนื้อเจลเขา ต้องมีดูผ่านๆมันก็เนื้อซิลิโคนปกติว่ะกลัวว่าถ้าดึงแรงเกินไป หัวมันจะแตกแต่การ์ดใหม่ๆไม่แตกง่ายหรอกเอ้ามา ดูกัน แม่งเป็นอย่างนี้เลยจริงๆ ชื่ออะไรนะ SERVER-GRADE THERMAL CONDUCTIVE GEL มันเจลยังไง มันไม่ใช่เจลใสๆเหมือนเจลใส่ผมนะ มันเป็น feeling ที่ มันก็คือ thermal compound นั่นแหละครับมันก็คือ feeling คล้ายๆซิลิโคนนั่นแหละ แหม ข้องใจ เห็นไหมครับ ว่ามันเยอะ เดี๋ยวจะ insert ตรงนี้ให้พี่ด้วยหน้าเว็บเขามีอยู่ ว่าตอนที่เขาฉีดทามันจะเป็นแบบฉีดเป็นท่อเลยเว้ยฟึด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  เอาขึ้นรูปมาถ้าเกิดใครนึกไม่ออกให้ดูตรงนี้ insert แบบนี้อธิบายนะครับเขาไม่ได้ยิงหรือไม่ได้ฉีด ทีละจุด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 ในตำแหน่งที่ต้องการ นะครับในการลงเจลตัวนี้ลงไปเขาใช้วิธีการฉีดแล้วลากยาวเหมือนการ นึกถึงไอ้นี่นึกถึงการซีลซิลิโคนขอบกระจก เขาบีบแล้วเขาฉีดยาวฟืดเหมือนกัน เป็น feel นั้นมันก็เลยทำให้เราได้เห็นเนื้อ ของเจลที่เขาว่าเนี่ย conductive gel เนี่ยเป็นแบบนี้ มันจะฉ่ำฉ่ำฉ่ำ นะครับแล้วจุบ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 เยอะแน่นแบบนี้เพราะฉะนั้นผมบอกกันเลยว่าการที่คุณจะเอาการ์ดตัวนี้ไปใช้แล้วหวังที่จะ service maintenance by yourself ด้วยตัวเอง ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว มันไม่ใช่เรื่องง่ายตั้งแต่การที่เริ่มต้นทำความสะอาดของเดิมออกไปเลยแต่ผมดูแล้ว ขอแปะขึ้นมาเลยแล้วกัน โอ้ ไม่เละว่ะ ไม่เละ ไม่เละครับแล้วก็ ดูที่นิ้วผมแล้วกันนะ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นยังไงวะบี้นะ เฮ้ยมันเหมือนดินน้ำมันว่ะ มีความสากครับแล้วแห้ง ไม่หนืดไม่ดูเยิ้มเหมือนเนื้อซิลิโคนปกติ เอาโฟกัสที่นิ้วให้ได้นะ อย่างนิดนึงเนี่ย มันเป็นผงผงเว้ย กลิ่นเป็นไงอะ ไม่รู้สึกว่ะนะ ผมบี้ออกมาเนี่ยมันเป็น feel ผงๆเลยครับ เหมือนผงทรายละเอียดละเอียดมากๆ แล้วทำไมใช้ชื่อว่าเจลวะ เนี่ย แล้วก็ไม่ได้เหนอะ ติดมือเหมือนเนื้อซิลิโคนปกติที่เราทานึกออกไหม ปกติไอ้เนื้อแบบนั้นอะถ้าเกิดเราเอามาโดนเนื้อโดนผิวหนังแล้วบี้ติดนิ้วแบบเนี้ยมันจะเลอะเทอะมันจะเละเทะตุ้มเป๊ะไปเลยแต่ตัวนี้ไม่ใช่ feeling มันจะกลายเป็นผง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 เหมือนแป้ง ที่มีเนื้อมีความสากครับ แต่ไม่เลอะไม่เหนอะ ติดนิ้วติดผิวหนังขนาดนั้น เนี่ยถูแรงๆออกมาเป็นขี้ไคลเป็นผง ไหลหายออกไปเลย ว่ะแปลกดีเว้ย อันเนี้ย Conductive Gel เนี่ย เขาบอกว่าเขาใช้ในส่วนของที่เป็นนี่นะอ่ะให้ดูฝั่ง PCB เขาบอกว่าเขาใช้ในส่วนของที่เป็น MOSFET โช้คชุดภาคจ่ายไฟของGPU นะครับ Capacitor ของแรม เม็ดแรม นะครับหลักๆใช้เท่านี้แต่ในส่วนของ GPU เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้ Conductive แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรแต่ก็น่าจะเป็นเนื้อ Thermal Paste ซิลิโคนปกติทั่วไปเพราะดูจากเนื้อแล้วมันปกติ มันไม่ได้มีความเป็นผง เป็นฝุ่น เหมือนในส่วนของชุดภาคจ่ายไฟกับเม็ดแรมที่ว่าไป นะครับ การ์ด เป็นแรม16 กิก นะครับเม็ดแรมอยู่ข้างหน้า 1 2 3 4 5 6 7 8 8 2 16 นั่นเท่ากับว่า PCB ชุดข้างหลัง ไม่มีเม็ดแรมแล้ว เม็ดแรมวางอยู่ข้างหน้าทั้งหมดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 PCB สั้นแค่นี้เอง หลอยๆง่ายๆแบบนึกว่าจะยาวกว่านี้ พอแกะออกมาปลั๊กไฟเลี้ยงก็ 2x6 1 หัว นะครับเห็นเลยว่า backplate ตรงนี้คือโล่ง แล้วพอมามองตรงชุดของ WindForce Cooling System นะครับชุด Heatsink คือหนามากใหญ่มากแล้วก็กว้างมากอ้าวเราลองมาดูเจาะกันนิดนึงนะครับเนื้อ Conductive Gel เนี่ยติดอยู่ทั้งฝั่ง หน้างาน PCB เม็ดแรมชุดภาคจ่ายไฟทั้งหมด ติดอยู่หมดเลย นะครับ ไม่ได้ใช้ Thermal Pad แล้วก็ เนื้อเจลก็มาติดอยู่ที่ฝั่งของชุด Heatsink ด้วยซึ่ง ย้ำอีกครั้ง Conductive Gel จะอยู่บริเวณรอบ GPU ตามที่เราเห็นมันก็ติดมาด้วย นะครับ ใช้ทนไหมใช้ได้นานมากไหมขนาดไหนอยู่ได้3ปี4ปี5ปี6ปีขนาดนั้นไหมไม่รู้ผมตอบไม่ได้ ผมทำได้แค่เห็น ทำแค่ให้ได้เห็นว่า feeling ของเนื้อ Conductive Gel มันเป็นแบบไหน มันบี้ออกมาแล้วมันเป็นผงเนี่ยมันยังเป็นผงติดมือผมอยู่เลยเนี่ย แล้วมันก็ไม่ได้ออกไปไหนง่ายๆด้วยนะ น่าจะต้องล้างน้ำสบู่ออกไปเลยถึงจะออกหมด นะครับเอาชุด heat sink ครับ แบ่งเป็น 2 ก้อน จะสังเกตได้ก็คือเหลี่ยมนี้จะเป็นจุดแบ่ง ก้อนแรกก้อนหลักในส่วนของ GPU และ GPU มี Vapor Chamber ด้วยนะครับ Vapor Chamber หนาประมาณสัก 7-8 มิลเห็นจะได้วัดไม่ได้ครับ ไม่รู้จะเอาเข้าไป clamp ยังไงวัดนะครับ และในส่วนของเม็ดแรมเอยชุดภาคจ่ายไฟเอยเขาจะมีฐานบึ้งหนาขึ้นมาประมาณสักครึ่งเซนประมาณ 4-5 มิล เพื่อมารับ นะครับหน้าสัมผัสเพื่อส่งต่อไปยัง heat pipe ซึ่ง heat pipe มันเกาะอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งแล้วค่อยไปที่ฟิน ในฟินชุดแรกมี heat pipe เดินอยู่ทั้งหมด มีเส้นหนึ่งเนี่ยที่วนอยู่อย่างเงี้ยเป็นตัว U แล้วอะแน่ๆนะครับที่อยู่เหนือ chamber ตรงเนี้ยแล้ววนมาตรงเนี้ยหนึ่งเส้นแน่ๆแต่ว่าวนกลับมาอีก 1 2 3 4 5งงไว้เอาใหม่นะ วนเป็นตัว U แล้วตรงเนี้ย1นะครับแล้วก็ 1 2 3 4 5 อีก 5 เส้น วิ่งมาทางนี้ นะครับแต่พอมานับฝั่งนี้ในชุดฟินก้อนที่ 2 มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 นั่นก็เท่ากับว่าจะมี 3 เส้นที่ไม่ได้วิ่งยาวมาทางนี้ นะครับฝั่งนี้วิ่งมา5บวก1ฝั่งนี้วิ่งมา 8 ก็จะแบ่งลักษณะการทำงานของ heat pipe ในการส่งผ่านความร้อนแบบนี้โอ้ sink หนามากเลยทุกคนอ่ะลองดูใกล้ๆแบบซูมๆแล้วกันนะว่ามันหนาแบบ หนามากๆไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมัน3สล็อต หนาจริง แล้วก็ไม่แปลกใจด้วยว่าทำไมมันเย็น สิ่งที่ผมแปลกใจคืออะไรรู้ไหม GPU อ่ะ มันเย็น ตอนที่เรา test ก่อนที่เราจะมาแกะเนี่ย GPU มันเย็น นะครับมันเย็นที่ตัว GPU พัดลม auto 62 63 พัดลม 5,500 1,600 รอบ แล้ว GPU 56 57 ที่พัดลม 100% 3,000 รอบ มันเย็นได้ยังไงจะว่าไป Vapor Chamber ก็ไม่ได้หนาขนาดนั้นเนี่ยนี่คือ Vapor Chamber สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับในส่วนของ GPU ไม่ได้หนาขนาดนั้น นะครับและไอตัวเจลมันก็ไม่ได้วิ่งที่หน้า GPU ด้วยมันวิ่งอยู่รอบๆนี้ ที่เขาทามาเยอะๆยังนึกไม่ออกแล้วก็ยังไม่ได้มีผ่านประสบการณ์ว่า Conductive Gel จะทำให้อายุการใช้งาน หรือว่าคุณภาพ performance ของตัวเจลตัวเนี้ย จะอยู่ได้นานขนาดไหน รักษาสภาพของตัวเองได้นานมากขนาดไหนอันนี้ผมไม่รู้เพราะเพิ่งเคยแกะ และเพิ่งเคยเห็น ว่า 5070 Ti Aero มันใช้แบบนี้ส่วน 5070 Ti Aero ตัวอื่น เช่น 5080 5090 ก็น่าจะใช้ Conductive Gel เหมือนกันไหมผมยังไม่ได้เปิดหน้าเว็บนะครับใครรู้ใครเปิดดูก็บอกมานิดนึง แต่สำหรับ 70 Ti Aero ตัวนี้ใช้แบบนี้ ก็ดีครับเข้าท่าดีแต่ข้อเสียจุดด้อยก็มีนะครับอย่างที่บอก การที่คุณจะ maintenance เองในการเปลี่ยนซิลิโคนในอนาคตไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป นะไม่ใช่เรื่องง่ายต่อไป หรือ Gigabyte ใช้ Conductive Gel ตัวนี้ที่เป็น Server Grade มาแบบนี้ ก็เพื่อที่จะ เน้นยืดอายุการใช้งานของ เนื้อ Thermal Paste แบบนี้ เนื้อเจลของมันแบบนี้ ในการส่งผ่านความร้อน User จะได้ไม่ต้องไปปวดหัว ไม่ต้องไปเสียเวลา ไม่ต้องไปคิดมากในเรื่องของการ maintenance ปรับปรุงแก้ไขหรือเปลี่ยนซิลิโคนเปลี่ยน Thermal Pad เองในอนาคตก็เป็นได้ครับ อันนี้มุมมองผมนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขามีหลักการแนวทางยังไงในการใช้ตัวนี้มา แต่ sink ใหญ่ครับ sink หนา heat pipe เยอะ แน่นๆเลยและ heat pipe แต่ละท่อก็ไม่ได้บางไม่ได้เล็กเลยครับ เต็มๆครับ งาน Gigabyte ก็ถือว่าเป็นงานการ์ดจอที่เนียนโอเค ฟินแต่ละซี่ วางถี่มีระยะห่าง ต่อกันนะในฟินแต่ละฟินเนี่ยค่อนข้างเรียงสวยอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ Gigabyte งานประกอบ งานวัสดุ งานผลิต ดีอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ วางอยู่ในท่าทางที่ เรียบร้อย ไม่มีบิด ไม่มีเบี้ยวเลย โดยเฉพาะชุดโช้ค นะครับ ชุด L ต่างๆ ไม่มีบิด MOSFET ไม่บิดอยู่แล้ว นะครับ capa ไม่มีเบี้ยวนะครับ ตอนที่ผมไปโรงงาน Gigabyte อ่ะมันชัดเจนอยู่แล้วว่า มาตรฐาน คุณภาพในการผลิตทั้งการ์ดจอเอย เมนบอร์ดเอย มันมีมาตรฐานที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว ทั้ง QC และลายผลิตอุปกรณ์ รวมไปถึงในจังหวะที่เขามีการบัดกรีเชื่อมอุปกรณ์ต่างๆ ให้มันติดอยู่กับ PCB และงาน QC ดีถือว่าใช้ได้นะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางแล้วกัน ไม่ต้องให้ผมพูดอะไรเยอะ คลิปนี้ Gigabyte ไม่ได้จ่ายตังค์ผมนะครับ ผมขอละมัดมือชกเขา เพื่อที่จะให้ผมเอาการ์ดตัวนี้มาทำการรื้อให้ทุกคนได้ดูว่าข้างใน Aero มันเป็นยังไง นะครับ ไม่ได้จ่ายตังค์ผมสักบาท ผมนี่แหละ อยากทำกับอาจารย์สองคนแล้วแบบเฮ้ยกูอยากแม่งรื้อว่ะเอาให้คนได้ดูกัน แล้วก็จะไม่พูดด้วยว่าเฮ้ยไปซื้อใช้เถอะมันดี ทุกคนเห็นด้วยตาของตัวเองแล้วผ่านคลิปนี้ ทุกคนเห็นผลทดสอบไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจากที่ผมหรือจากที่อื่น คุณตัดสินใจกันเอาเองเงินคุณ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเชื่อได้เลยอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความสวยงาม Gigabyte ถ้าเป็น Aero ไม่ว่าจะซีรีส์ไหน สวยทุกตัว แต่ขออย่างเดียวขอ Gigabyte ครับ เข้ามาขายในไทยเยอะๆหน่อยเถอะ คนรอเยอะ คนอยากซื้อไปใช้ไปประกอบไปอัปเกรดเยอะ เพราะฉะนั้นทำมาขายเยอะนะครับ ขอบคุณ Gigabyte Thailand ครับ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดหาเหวเหี้ยอะไรก็ได้ ให้เราได้รู้ คอมเมนต์สักหนึ่ง เป็นกำลังใจครับ จะติจะชมจะอยากให้ทำอะไรแบบไหนเพิ่มเติมบอกมาครับ แค่อย่างละนิดอย่างละหน่อย มันก็เป็นกำลังใจให้ผมไปไฟกับแบรนด์ต่างๆ เอาของมาทำให้พวกคุณดูกันแล้ว วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ